สวัสดีครับผมไอจาก Asayhi channel ครับ วันนี้มา Set ระบบ Live ห้องสตูดิโอที่เอาไว้ถ่ายรีวิว แล้วก็ถ่ายรายการนะครับตัดสลับ สอง กล้อง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามี switcher กับกล้อง สอง ตัวแล้วนะครับ กล้อง สอง ตัวเนี่ยมาตัดสลับที่ switcher เนี่ยกล้อง หนึ่ง กล้อง สอง เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เราจะเอาภาพเอาไปใช้ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยเราจะเอาภาพที่มีคุณภาพจาก switcher เนี่ยเข้าไปในคอมยังไงคำตอบก็คือใช้การ์ด capture ครับตัวนี้ก็คือ Elgato HD หกสิบ S Plus นะครับจริงๆมันก็คล้ายๆ HD หกสิบ S ตัวเดิมแหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาตัวนี้มันไปใช้กับตัว พี สี่ พี ห้า ที่มันสามารถ HDMI out เป็น โฟร์ เค ได้อะมันจะได้ภาพที่ชัด แต่ว่าเราใช้แค่ Full HD สายที่แถมมาในกล่องจะมีอยู่ สอง สายนะครับ สาย USB กับ HDMI เส้นสั้น เหมือนเดิมไอ Elgato HD หกสิบ S Plus เนี่ยครับเป็นการ์ด capture คุณภาพนะครับ ก็คือให้สีสันที่ดีเลย แล้วก็ได้ frame rate หกสิบ เฟรมมาเต็มๆนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยฝั่งนี้จะมีอยู่ สาม พอร์ตนะครับ ก็คือมี Audio Input สามจุดห้า มิล แล้วก็ HDMI Input แล้วก็ USB Output อันนี้ USB-C ไปต่อคอมนะ แล้วก็ In เนี่ยเอาภาพจากกล้องหรือจาก switcher มาเข้านี่ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น HDMI out นะครับ เอาไปที่จอใดๆก็ตาม อย่างแรกเดี๋ยวเสียบ USB Type C เข้าไปก่อน USB Type C นะ เข้าตรงนี้นะปึ๊บ ทีนี้ไอ้ด้านหลังคอมพิวเตอร์เนี่ยสำคัญเสียบผิดกันเยอะมากนะครับ คือเนื่องจาก USB ตัวนี้มันเป็น USB สามจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นสีฟ้า มันจะต้องเสียบกับ USB หลังคอมที่เป็นสีฟ้า สีฟ้าหรือสีแดง จะสังเกตว่าคอมพิวเตอร์ตัวนี้อ่ะ USB ตรงนี้เหลือ สอง ช่องใช่ไหมสีดำ สีดำเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เขียน เอส เอส นะครับเนี่ยตรงนี้มันจะเขียน เอส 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 คือ Super Speed อ่ะสีดำเนี่ยอย่าไปเสียบนะครับ มันเป็น speed แบบ สองจุดศูนย์ ซึ่งสีฟ้าเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันเป็น สามจุดศูนย์ นะครับ ถ้าเกิดว่าผมดึงไอ้นี่ออกมา จริงๆไอ้เนี่ยคือ USB เมาส์นะ เมาส์เนี่ยเสียบ สองจุดศูนย์ ก็พอนะครับเนี่ยแล้วก็เอาการ์ด capture เนี่ยเสียบเข้าช่องสีฟ้าตรงนี้ครับอืมเสียบเข้าช่องสีฟ้าครับปึ๊บเสียบไม่ถูกนะ ไม่สีดำนะ ต้องสีฟ้าไม่ก็แดง จากนั้นผมจะเอาภาพจาก switcher เนี่ยที่กดตัดสลับ สอง กล้องตัวนี้ครับ กล้อง หนึ่ง กล้อง สอง กล้อง หนึ่ง กล้อง สองเนี่ยครับ ภาพ final เนี่ยมาเข้าที่การ์ด capture แล้วไปเข้าที่คอม ผมจะต่อ HDMI เนี่ยจาก switcher มาเข้าที่ HDMI in ที่การ์ด capture ที่ switcher เนี่ยเสียบเข้าไปที่พอร์ต พี จี เอ็ม เอาครับ ก็คือ Final Output อะเสียบตรงนี้ แล้วก็เอาสาย HDMI เนี่ยตัว Final เนี่ยครับมาเสียบที่ HDMI in ฝั่งเดียวกับ USB นะ ไม่ใช่ฝั่ง out นะ เสียบผิดกันมาเยอะนะครับ เสียบอันนี้คือไม่เกิดอะไรเลยนะครับ ชิบหายหมดนะครับ มาเสียบที่ HDMI in นะ เสียบเข้าไปครับปุ๊บ หน้าตาตอนเอาภาพเข้าคอมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ปกติ Elgato HD หกสิบ S นะครับ ของ Elgato เนี่ยมันไม่ plug and play แต่พอเป็น Windows สิบเอ็ด เป็น Windows ใหม่ๆเนี่ยเรากดบวก Video Capture Device นะครับ ผมยังไม่ทันลง driver เลยนะครับ มันเจอแล้ว มันเจอแล้วคือใช้ได้เลยนะครับ สามารถใช้ได้เลยเนี่ย HD หกสิบ S Plus เนี่ยยังไม่ลง driver อะไรเลยนะ กดโอเคก็คือใช้ได้เลยภาพมา แล้วกดตัดสลับได้เลยเนี่ยเห็นไหมเต็มที่ทำงานเต็มระบบเต็ม frame rate เรามาดูขั้นตอนที่แบบเต็มขั้นตอนทุกอันดูนะครับ กดปิดไปก่อน เราเข้ามาที่ elgato dot com ครับ หน้าเว็บ Elgato เลยนะครับ อ่าแล้วมาที่คำว่าดาวน์โหลดครับ มันจะมีคำว่า select your product อยู่นะครับ นี่ select your product เรากดครับ เลื่อน เลือกไปที่ HD หกสิบ S Plus รุ่นของเราตรงนี้ปุ๊บ อ่า เราเป็น Windows อยู่แล้วนะครับ มันก็จะมีคำว่า โฟร์ เค Utility Capture Software ตัวนี้เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดเก้า ณ ปัจจุบันนี้นะครับ กดดาวน์โหลดมา ปิดหน้าต่างนี้ไป แล้วมันก็จะมาดาวน์โหลด แล้วก็ install เลยครับ มันโหลดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม install เลยปุ๊บ next accept next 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 install finish อ่าทีนี้ครับ มันจะมีซอฟต์แวร์หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ โฟร์ เค Elgato โฟร์ เค Capture Utility เปิดขึ้นมาครับปุ๊บ มันเหมือนเป็นซอฟต์แวร์ที่ทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยเรารู้จักการ์ด capture ก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้เราเสียบหมดแล้วนะครับ รอมันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันจะเจอการ์ด capture นี่ไงเจอละ เรียบร้อย คือถ้าเกิดเจอที่นี่นะครับ ทุกซอฟต์แวร์จะเจอหมด กดตัดสลับดูก็คือสามารถใช้ HDMI input เนี่ยใช้ได้เลย ภาพเข้ามาเต็ม หนึ่งพันแปดสิบ พี ห้าสิบ เฟรมที่เราตั้งไว้ อ่า จบ โปรแกรมนี้ไม่ได้ใช้อะไรต่อแล้วนะครับ ปิดไปได้ ปิดไปเลย ไม่ได้ใช้แล้ว แค่ให้คอมพิวเตอร์มันรู้จักครั้งแรก แล้วก็เปิด โอ บี เอส ขึ้นมาครับ ไอ้ Video Capture Device เนี่ยก็คือยังเจอเหมือนเดิม ยังใช้เหมือนเดิมนะครับ แค่นั้น จบ อ่ะ ภาพมาแล้ว จริงๆ มาทั้งภาพทั้งเสียงนะ แต่ว่า System วันนี้เราจะมาแค่ภาพอย่างเดียว เพราะเสียงเดี๋ยวเราจะเอาเข้ามาอีกซอสหนึ่ง ส่วนการตั้งค่าในการไลฟ์ออกไปนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยไปที่วิดีโอ ผมตั้ง base canvas base output เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบคูณแปดสิบ สองบรรทัดนี้ต้องเหมือนกันนะ ตั้งไว้ หกสิบ เฟรมนะครับ อ่า แล้ว output เนี่ยเวลาไลฟ์แล้วก็ record เนี่ยผมก็ตั้งคล้ายๆกัน แต่ว่ารอบนี้จะเปลี่ยนหน่อยก็คือ ซี พี ยู ตัวนี้มันเป็นอะไรอะ ไอ เก้า ใช่ไหมนี่ ไอ เก้า นะครับ ไอ เก้า หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ อย่างแรง แปด core สิบหก thread แล้วก็เป็นการ์ดจอตัว สามศูนย์หกศูนย์ นี่ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ สตรีมมิ่งเนี่ยเดี๋ยวผมใช้ encode เป็น เอ็กซ์ สองหกสี่ แล้วก็ keyframe ตั้งเป็น สอง bitrate ตั้งเป็น หกพันห้าร้อย นะครับ ซี พี ยู usage เป็น very fast หรือจริงๆเป็น faster ก็ยังไหวนะ สบายๆ แต่ recording เนี่ยผมจะใช้การ์ดจอช่วย record นะครับเนี่ย NVIDIA NVENC นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตั้ง bitrate ไว้หมื่น keyframe ไว้ สอง นะครับ ที่เหลือไม่ได้ตั้งอะไรนะฮะ แล้วก็แนะนำนะครับ อย่าไปกด rescale output ตรงนี้ห้ามติ๊ก ห้ามติ๊ก พูดรอบที่ร้านนะครับ ห้ามติ๊ก สตรีมมิ่งก็เหมือนกัน ไอตัว rescale output ตรงนี้ห้ามติ๊ก ห้ามติ๊ก อย่าติ๊กนะครับ จบปล่อยว่างไว้ แล้วกดโอเค ทีนี้เดี๋ยวผมไปตั้งค่ากล้องจัดไฟล์จัดแสงจัดมุมกล้องให้ดีๆ แล้วเดี๋ยวไปดูผลลัพธ์กันครับ ลืมบอกของ Elgato อีกนิดนึงนะครับ สมมุติว่าเราอยากจะดูจอมอนิเตอร์เพิ่ม แต่ว่า เออเราไม่รู้จะไปเสียบตรงไหน เพราะว่าไอตัว Switcher เนี่ยเอาออกไปเนี่ยอย่างมากมันก็เป็น multi-view ใช่ไหมเนี่ยเป็น multi-view แบบนี้ สมมตินี่เป็นจอมอนิเตอร์เป็น multi-view อ่ะเออเราเห็นทุกจอก็จริง แต่ว่าเราอยากเห็นเต็มๆอะ final เต็มๆทำไงนะครับ อาจจะไม่เห็นเปลี่ยนครับ เปลี่ยนที่เสียบ HDMI เนี่ยจาก multi-view จากที่ Switcher เนี่ยมาเปลี่ยนที่ Card Capture ได้ เสียบที่นี่ได้ Elgato HD60S+ เนี่ยมันจะมี HDMI out อยู่ตรงนี้ out เนี่ยก็คือเอาภาพที่ in มาเนี่ย out ออกไปเลย เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางนะครับ เสียบเข้าไป พอเสียบเข้าไปปุ๊บ อ่ะ วางไว้ ภาพจาก Card Capture เนี่ยมันก็จะถูกส่งมาที่จอนี้ ก็จะเป็นภาพ final อืมกดกล้องหนึ่งกล้องสองอืมก็จะตัดสลับ แล้วก็เอาจอเนี้ยหันออกมา ให้คนที่ถ่ายรีวิวเนี่ยดูตัวเองก็ได้อีกมุมหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของ Card Capture ที่มีพอร์ต HDMI out อ่ามันสามารถเอาออกมาไปมอนิเตอร์เอาไป record อีก device หนึ่งก็ได้นะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวมาตั้งค่ากล้องจัดแสงวางองค์ประกอบภาพกันหน่อย อย่างแรกก็คือ ผมลองเข้าไปในเฟรมก่อนปุ๊บ อ่า เห็นปาดเดียวก็ไม่ได้ละ หัวติดนะครับ ก็คือเดี๋ยวต้องมาหมุน ปกติเฟรมเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมถ่าย ผมจะ อ่ะ ปลดล็อกตรงนี้ friction เนี่ย friction นี่ผมหมุนให้มันแน่นหน่อยแล้วกันนะครับ ผมจะได้แบบขยับขึ้นขยับลงได้บ่อยๆ ประมาณตรงนี้ จริงๆ มันควรจะอยู่ในระดับสายตาเอ่อไม่อยากกดมาก ดังนั้นผมจะลดลดความสูงของขาตั้งลงนะครับ ลงประมาณนี้ แล้วก็ปรับแงนขึ้นนิดหน่อย แล้วก็ซูม crop เข้ามาปุ๊บ อ่า ทีนี้ก็เดี๋ยวเข้าไปดูในเฟรม แล้วผมก็นั่งนั่งรีวิว เออ อันนี้ดูดีขึ้น แต่ว่าพื้นที่ข้างบนมันหลุดไปอยู่ดี โอเค ตอนนี้มันอาจจะติดกล้องอยู่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับแงนขึ้นนิดหน่อย ติดกล้องอยู่ไม่เป็นไร สมมุติประมาณนี้ โอเค อ่ะ ทีนี้ไอเนี่ยที่มันเลยอยู่นะครับ ผมก็หมุนตัว Elgato เอ่อมัน Master Mount นะครับ หมุนขึ้นไปให้มันหลุดเฟรมเนี่ยปื๊ดแค่นี้ แค่นี้ก็หลุดเฟรมแล้วนะครับ พอมันหลุดเฟรมเนี่ย เราก็ไม่เห็นละ อ่า ส่วนภาพมุม top นะครับ เป็นยังไงปุ๊บ อ่ะ มุม top ก็จะเป็นแบบนี้ เอียงเอียงอยู่ใช่ไหมมันค่อนข้างเอียงเอียงอยู่ ผมก็อาจจะหมุนกล้องมาที่ตรงนี้หน่อย อ่า แต่ว่ามันจะเห็นขอบตรงนี้นะครับ จริงๆ มันจะกลายเป็นโต๊ะไฟฟ้า ขอบตรงนี้ที่มันไม่สวยเนี่ยมันก็จะตรงไป แต่ถ้าเกิดว่าใช้ไปก่อนเนี่ย ผมอาจจะซูม crop เข้ามาปุ๊บ ประมาณตรงนี้เอ่อกล่องผมไม่อยู่ตรงกลาง ผมก็ปรับ multi mount เนี่ยเอียงกลับเข้ามานิดหน่อย อ่ะ ประมาณนี้ ซึ่งมันปรับได้หมดนะครับ ปรับได้หมด อ่า อ่ะ อันนี้กล่องนะครับ Sony Alpha เซเว่น Mark โฟร์ เป็นแบบนี้ อ่ะรีวิวมุม top อ่ะนี่กระเป๋า Zoomcamera เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็อ่ะเห็นกดตัดสลับกล้อง ปุ๊บ ภาพมุมกว้างก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่ายังรู้สึกมันกว้างไปก็หมุน หมุนหน้าเลนส์ซูมเข้ามานิดนึงนะครับ อ่านั่นแหละแค่นั้น อ่ะอันนี้ก็ปรับได้ตามสะดวกละซึ่งตรงนี้ก็เป็นสีสันแบบ standard ไม่ได้ยังไม่ได้จัดแสงไฟให้มันเกิดเงาครึ่งซีกหรือว่า มีไฟ rim light อะไรอยู่ข้างหลังนะครับยังไม่ได้วาง practical light อะไรเพราะว่าอันนั้นเดี๋ยวมันค่อยไปเติมทีหลังข้างหลังมันอาจจะเป็นชั้นวางของหรือว่าของตกแต่งประดับอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้เอาให้มันง่ายๆตัดสลับกดตัดสลับกล้องกลางแล้วก็ไปกล้องมุม top อ่าแค่นี้นะครับเอาไว้รีวิวของพอรีวิวของมุม top เสร็จอ่ายื่นให้ดูเนี่ยมัน auto focus มันดีนะเนี่ยดูเนี่ยซูมเข้าซูมออกนะครับดูนะปื๊ดเนี่ยเห็นไหม ชัดนะครับขึ้นลงนะครับ เนี่ยชัด auto focus ไวนะครับรีวิวของได้ แล้วผมจะตัดสลับเป็นกล้องกลาง นะครับปึ๊บกดตัดสลับที่ switcher ก็คือมานั่งพูดคุยที่กล้องกลางก็ได้แล้ว นะครับยื่นของเข้ามา เข้าไปข้างหน้าปึ๊บนี่ชัดเลยแต่จริงๆไม่ได้ไปยื่นนะเพราะว่ามันไกลไปหน่อยนะครับ กล้องตอนนี้มันถูกตั้งไว้ไกลจริงๆจะตั้งใกล้ขยับเข้ามาก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะนั่งคุยกันกี่คน อ่ะประมาณนี้ตอนนี้คือตอนที่เปิดไฟหมดสมมุติว่าถ้าเกิดว่าปิดไฟจะเป็นยังไงถ้าแบบเดิมๆนะสมมติผมปิดไฟนะครับปึ๊บ คือถ้าเกิดปิดไฟเนี่ยจะสังเกตว่าตรงนี้มันมืดไปหมดนะครับมันมืดไปหมดผมอาจจะต้องดัน ไอ เอส โอ เพิ่มขึ้นไปนะครับตอนนี้หกร้อยสี่สิบอาจจะต้องดันไปประมาณเนี่ย สามพันสองร้อย อะไรอย่างเงี้ย ไหนลองไปดูดิเออเนี่ย เฮ้ย สามพันสองร้อย ก็ยังโอเคนะ เออเพราะว่ามันมีไฟบรรยากาศอยู่แล้วมันยังมีแสงจากข้างนอกอยู่นะครับแต่ว่านี่ ไอ เอส โอ สามพันสองร้อย เลยนะครับคุณภาพมันอาจจะ drop ลงแต่ข้อดีก็คืออันนี้ซื้อกล้องมาแพงนะครับเป็นกล้อง full frame นะครับตัว แปดหมื่น กว่าบาทนะครับภาพมันก็เลยยังเอ้ยยังพอโอเคแต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นมุม top แล้วแบบไฟมันไม่มีขึ้นมาแบบนี้อ่ะลองตัดสลับ มุม top ตรงนี้พอไม่ได้มีไฟนะครับคือก็ไม่สวยเลยเงาก็ไม่สวยดูเห็นไหมดูเงาเพราะอันนี้มันเงามาจากไฟเพดานที่แบบมันยิงมาแข็งๆ พอยิงมาแข็งๆแบบนี้ มันก็ไม่สวยนะครับแต่ถามว่าดัน ไอ เอส โอ ได้ไหมกล้องบนเนี่ยก็ดันได้นะอ่ะเดี๋ยวผมดันให้ดูนะครับอ่าตอนนี้ ไอ เอส โอ อยู่ที่ห้าร้อยนะครับผมก็ดันขึ้นมาประมาณ สี่พัน นะครับอ่า สี่พัน สามพันสองร้อย เนี่ย สามพันสองร้อย ก็สว่างแล้ว คุณโอเคไหมล่ะ ถ้าโอเคก็ดัน ไอ เอส โอ เอาก็ได้นะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเนี่ยมัน over ดูดิพอดัน ไอ เอส โอ ปุ๊บพื้นเนี่ย over เลยนะครับ over เลย มันก็ไม่สวยสักเท่าไหร่นะครับเห็นไหม อืม อ่ะถ้าเกิดว่าแสงปกติตอนแรกนะมันอยู่ที่ประมาณหกร้อยสี่สิบอยู่ประมาณนี้ อันนี้เป็นแสงที่ดัน ไอ เอส โอ ปรับกลับไปค่าแสงเดิม ส่วนนี้แสงเดิมที่ไม่ได้ดัน ไอ เอส โอ นะประมาณ ห้าร้อย หกร้อยสี่สิบ นะครับผมลองเปิดทีละฝั่งดูผมเปิดไฟฝั่งนี้ปั๊บ อ่ามันก็สว่างขึ้นมาใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็สว่างฝั่งเดียวแล้วมันก็จะเกิดเงาของผมอีกฝั่งหนึ่งแต่นี่ดีนะที่แบบขยับออกมานอกเฟรมนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปนั่งอยู่ติดกำแพงแบบเนี้ย ปุ๊บมันก็จะเกิดเงาตรงนี้ซึ่งมันจะไม่สวยซึ่งการยิงไฟอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันช่วยลดเงาตรงนี้ได้นะครับแต่จริงๆผมก็แนะนำให้นั่งออกมาห่างๆ background หน่อยจริงๆก็แล้วแต่นะถ้าเกิดว่าคนชอบแบบเปิดแค่ฝั่งเดียวก็พอเพราะว่ามันจะมีแสงบรรยากาศอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะตรงนี้ก็ไม่ได้มืดขนาดนั้นก็ยังใช้ได้อยู่นะทีนี้เดี๋ยวผมเปิดอีกดวงหนึ่งนะครับ ปึ๊บ เนี่ย แสงมันก็จะนุ่มนะครับเงามันก็จะจางลงไปไอ้สองฝั่งซ้ายขวาเนี่ยคือข้างหลังเนี่ยก็ไม่ได้มีเงาที่แบบเป็นจุดสนใจเหมือนตอนแรกแล้วแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับวันนี้ผมมาเซตในเบื้องต้นก่อนก็จะได้ภาพประมาณนี้ถ้าอยากให้มันชัดขึ้นกล้องกลางปุ๊บก็ซูมเข้ามานิดนึงอ่ะก็จะได้ภาพแบบนี้เลยซึ่งเดี๋ยวอนาคตมันจะกลายเป็นโต๊ะไฟฟ้านะพอโต๊ะไฟฟ้าเราก็จะยืนพูดคุยหรือว่าจะนั่งอันนี้แล้วแต่นะครับมุม top ก็ทำงานตามสะดวกคุณสามารถซูมเข้าซูมออกได้ เนี่ยอีกมุมนึงเนี่ยคุณก็สามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับถ้ามันสว่างไปนะครับลด ไอ เอส โอ ลงนะ นะ ปรับ ไอ เอส โอ ลดลงครับเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่ามีงบนะครับจะสังเกตว่าข้างหลังตรงนี้มันมืดใช่ไหมเพราะว่าไฟมันอยู่แค่ข้างหน้าอ่าข้างหลังนี่มันมืดคุณสามารถไปเอาไฟไอ้สองดวงเนี่ยมาเติมข้างหลังได้นะครับยิงเป็น backlight เข้ามาได้โต๊ะที่ถ่ายมุม top อ่ะมันก็จะใสขึ้นนะครับ อืมแล้วแต่หรือว่าคนรู้สึกว่าแค่นี้พอแล้ว พอแล้วก็ยิง crop เข้ามาแค่นี้ก็รีวิวได้แล้วนะครับมุม top อี สิบ เนี่ย แซด วี สิบ กับ Sony Alpha Mark โฟร์ เสียงที่ยินอยู่ตอนนี้ครับก็คือ Saramonic ตัว B-Link ห้าร้อย Pro X นะครับก็สบายๆได้เสียงที่ชัดเจน Noise ก็น้อยลงนะครับเสียง noise floor น้อยลงนี่เสียงแอร์ดังอยู่ข้างหลังหัวผมเลยเนี่ยส่องขึ้นไปดูแอร์ เนี่ยแอร์อยู่ข้างหลังหัวผมเลยดังมากนะครับแต่ว่าเสียงที่ได้ยินอยู่ในไลฟ์ตอนนี้ก็คือก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับเบาเลยล่ะได้ยินแต่เสียงผม แบบเน้นๆเลยภาพที่ได้ตัดสลับด้วย switcher ของ Devicewell เอส ดี เอส เก้าหนึ่งสามห้า นะครับผ่านการ capture ของ Elgato ตัว HD60S นะครับไฟเป็นตัว Nicefoto เอส สี่ พัน เอส บี Mark ทู ตัวนี้เป็นตัวชุด Beauty Set อ่ะภาพได้เป็นแบบนี้ครับอ่ะจากที่เห็นการ์ด capture นะครับของ Elgato เนี่ยยังใช้กับ พี ซี ได้ปกตินะครับเสียบเข้า Windows ได้ปัจจุบันนี้ถ้าเป็น Windows สิบเอ็ดก็คือไม่ต้องลง driver แล้วนะครับแต่เพื่อความชัวร์ผมก็ยังลงไว้ตลอดนะครับลงไว้เสมอสามารถ plug and play เสียบปุ๊บเจอได้เลยแต่ผมก็ยังลง driver ไว้ตลอดนะครับตัว HDMI out ก็ยังทำงานได้ดีนะครับทำงานได้ดีเหมือนเดิมจอตัวนี้ที่ต่อกับ HDMI out ก็คือแบบแทบจะเรียลไทม์นะครับผมกดตัดสลับปุ๊บเนี่ยไปทันทีนะครับน้องหินลองยกกระเป๋าขึ้นมายกขึ้นยกลงก็คือไม่มี delay นะครับ สองภาพนี้ไม่มี delay นะครับ ตัดสลับไปได้ไม่มี delay ทั้งคู่ เราสามารถต่อ HDMI out ตัวนี้นะครับ ไปที่จอมอนิเตอร์ไปที่โปรเจคเตอร์ตัวไหนก็ได้นะ อย่าสลับนะครับ อันนี้ in นะ in เข้ามา แล้วก็ไอ้ USB เนี่ย out ออกไปที่คอม ส่วนนี้ out ออกมาที่จอนะครับ ตัวนี้นะ HD หกสิบ S นะครับ แนะนำซื้อของประกันศูนย์นะ ทั้งคู่เนี่ยทั้งหมดนะครับผมยุ่งอยู่กับภาพนะครับ แยกภาพกับเสียงออกนะ ไม่เอาไม่เอามาปนกันนะ ผมไม่เอาเสียงเข้าตัว Switcher แล้วก็ตัว Card Capture เลยนะครับ นอกจากจะจวนตัวจริงๆ งานปกติจะแยกภาพกับเสียงออกเสียงก็จะใช้ interface รับเสียงแยกนะครับ แล้วก็เอาภาพเข้ามาที่ โอ บี เอส แค่นี้โอเคก็จะได้เป็น system เล็กๆ ประมาณนี้โอเคนะ Card Capture ราคา เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ประกันศูนย์เหมือนกันของ Elgato นะครับ หาซื้อไม่ได้ลองไปหาดูที่ Zoomcamera ครับ มีขายของประกันศูนย์นะครับ
ถ้าเกิดว่าสนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่เว็บ Zoomcamera ดอท เน็ต นะครับ พิมพ์ชื่อสินค้ากดเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ กด Add to Cart นะครับ คลิกที่ตะกร้ามุมขวาแล้วกด Check Out ได้เลยครับ แล้วก็มีโค้ดส่วนลดอยู่มุมขวานะครับ กดได้ทันทีมันจะมากองอยู่หน้านี้นะ แล้วก็กด Place Order ได้เลยครับ มันจะขึ้น คิว อาร์ Code มาให้สแกน จ่ายเงินครับ จบรอรับของที่บ้านครับ
อ่ะ ไปแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ